อีกนานไหมเพื่อนกว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
ก็พักนึงแหละมึงก็ขยันกินยาเข้าแล้วกันเรา
เออ
กินให้มันหมดไปจะได้
อะไรก็ไม่รู้ของราชบุตรเห็นไหมต้องมาเดือดร้อนแทน ปวดหัวจริงๆเลยเพื่อน
โอ้ก็เบื่อจังเลย
มันคุ้มไหมในกับเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยฮะ
โอ้พันห้าคุ้มไหมล่ะเนี่ยมาดูแลมึงอีกเนี่ย
มาแล้วครับข้าหลวงอัญชลี
เอาข้าวมาให้ราชัน เพื่อเป็นการไถ่โทษทำผิดกับเขาไว้เยอะเลยไม่รู้ว่าอยู่ข้างในหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเรียกดูเออ
ดูเช็ดแผลอะไรให้มันเรียบร้อย โอ๊ยอย่าโดนดิ ฮัลโหล
ขอโทษนะคะ
เออ
ข้างในน่ะมีคนไข้ที่ชื่อว่าราชันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
มีครับ
เออถ้าอย่างนั้นฉันขออนุญาตเข้าไปนะ
เออครับ
ครับผมเจอเลยครับ
น่าจะเป็น
จะใช่หรือเปล่าเนี่ย
คุณหมอหรือพยาบาลหรือเปล่าเพื่อน
อืม
ขอโทษทีจ้า
อ๋อครับเชิญเชิญครับโอ๊ย
โอ้ย
ตายแล้ว
เชิญ
ท่าทางจะเป็นหมอใหญ่เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูสิใส่ชุดราตรีมาเลยอะ
คือว่า เธอน่ะเป็นคนดีที่ช่วยชีวิตองค์ราชบุตรอัญเชิญเอาไว้ฉันก็เลยเอาข้าวมาให้นะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับแต่พอดีว่า ตอนนี้ผมอยู่ในการดูแลของคุณหมอ ขอบคุณมากนะครับสำหรับอาหารจานนี้
ยินดีจ้ะ
เอ่อคุณผู้หญิงถ้างั้นผมขออนุญาตทราบชื่อคุณผู้หญิงได้หรือเปล่าครับทำกับข้าวอะไรมาให้ครับเนี่ย
อ๋อ ลองชิมดูก่อนนะถ้าอย่างนั้นฉันจะแนะนำตัวฉันมีชื่อว่าอัญชรีเป็นนางข้าหลวงของราชบุตรอัญเชิญจ้า
ข้าวหมูแดง อ๋อ ชื่อนางข้าหลวงอัญชลีเหรอครับ
ใช่แล้วจ้า
ยินดีที่ได้รู้จัก นางข้าหลวงอัญชลี
กินให้อร่อยเลยนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อะไรกันเนี่ยฮะ
นางข้าหลวงอัญชลี เคยได้ยินแต่ชื่อ แต่มาวันนี้
เงียบ
ฉันได้เห็นตัวจริงสักทีเธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอเป็นต้นเหตุ ที่เธอ ทำให้องค์ราชบุตรอัญเชิญต้องด่าว่าตบตีด่าถึงพ่อถึงแม่เพราะเธอเนี่ยแหละนางข้าหลวงอัญชลี
นี่ ตายแล้ว ครั้งแรกอะนะ ที่ฉันอัญชลีได้เห็นหน้าเธอ ฉันก็คิดว่าเธอเนี่ยเป็นช้างเผือกงาเนียว
แล้วทำไม
ที่เกิดในป่าใหญ่ <laughs> ที่ไหนได้ คนอย่างเธอเนี่ยนะมันก็เป็นแค่ควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออว่ะ
อ๋อ ทำไมฮะเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ยเข้าใจผิด หลงคิดว่าเป็นเพชรนินจินดาที่มีค่ามีราคา <laughs> ที่ไหนได้ คนอย่างเธอเนี่ยนะ มันก็เป็นแค่ ก้อนกรวดก้อนทรายที่คนเขาเหยียบย่ำเล่นกันเท่านั้น
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออว่ะ
ทำไมฮะ ว่าคนอื่นเนี่ยเขาสกปรกไม่ได้ดูตัวเองเลยหรือยังไง ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะราชันคนอย่างเธอเนี่ยนะมันสกปรกกว่าใครทั้งหมดเลย
เหมือนราชบุตรราชันเลย
เออราชันนะกู
เออ
ดูสิไปเที่ยวว่าคนอื่น
กูเอาไว้ไม่ได้แล้วกูว่าเอาไว้ไม่ได้แล้ว
กุนเชียงมาถึงที่แล้ว
เออ
ทำไม
ทำให้กูโดนตบด่าถึงพ่อถึงแม่ใครจะปล่อยไป แก้แค้นเลย
อะ
จับปล้ำทำเมียเลยเพื่อน
ได้เลย
เดี๋ยว
เออคิดว่าจะรอดไปได้เหรอ
จะทำอะไรฮะ
นางข้าหลวงอัญชลี
เดี๋ยว
ฮะนี่นี่
ตายแล้วช่วยด้วย
เอาเฮ้ย
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยตามไปดิกุนเชียงโอ๊ยเจ็บ
ไป
เอา
แผล
เอ๊
ช่วยด้วย
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ตามไป
ช่วยด้วย
ยังมีตอนสนุกพี่น้องได้ชมกันอีกหลายวรรคหลายตอน ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดพิจิตรด้วยนะครับ
อ้าวเอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาละครับตอนนี้ราชันพยายามวิ่งตาม
หยุดนะ หยุด
แม่ข้าหลวงอัญชลีไปติดๆ
เอามาเลย
นี่มันทางตันนี่กุนเชียง
ฮะ
คนอะไรวิ่งหนีมาทางตัน
เออ
ไม่รอดแน่
โดนกูแน่
แบ่งเลยเพื่อนเอายังไง
มึงข้างบนนะเดี๋ยวกูข้างล่าง
ทำไม
ฮะ
ทำไม
กูจะบีบ
บีบไปเลย
ขา ให้เขียว
เออเดี๋ยว เดี๋ยว
อี
อัญชลีจ๋า แหมจะวิ่งมาให้เหนื่อยทำไมฮะ มานี่เร็ว มานี่มานี่ทำอะไร
หมับพอ
ฮะ ยุกยิกยุกยิก ตื่นเต้นเหรอไม่ต้องกลัวจะไม่ต้องกลัว อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมานี่มานี่มาเร็ว มานี่มานี่ อ่ะอัญชลี ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะยังไงก็ต้องมาเป็นเมียพี่ พี่ราชันกับกุนเชียงแน่นอนมาแล้วเพื่อน มาดูใกล้ๆเลย นี่นางข้าหลวงอัญชลีเนี่ย
โอ้ย
เป็นไง หนีไปไหนไม่รอดแล้ว กุนเชียง กุนเชียง ไปแอบทำไมล่ะกุนเชียง มานี่เร็ว โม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 
เฮ้ย
นี่ไงอัญชลีมาแล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
ปั้มไง
ไม่เอา
โถ่ไม่แน่จริงเลยเดี๋ยวเปิดก่อนเลย วิ่งหนีมาก็ อันความจริง หนีจริงสิ่งนั้นยาก
กินลำไยมากร้อนในไม่ต้องแหนง
ไม่ต้องยุ่ง กินปูนมากร้อนท้องไม่ต้องแหนม สีเดิมดำหรือจะทำเป็นสีแดง อันอินแปลง คนก็รู้ ว่าอินปลอม เมื่อยามที่กระหม่อมฉันได้อยู่รับใช้ใกล้ชิดองค์ราชบุตรอัญเชิญ กับนางข้าหลวงอัญชลี ไฟฝีขี้แมลงวันของนางข้าหลวงอัญชลีกับองค์ราชบุตร อยู่ตำแหน่งเดียวและจุดจุดเดียวกัน คำพูดทุกคำที่นางข้าหลวงอัญชลีได้ด่าว่ากระหม่อมฉัน มันเป็นคำคำเดียวกับที่องค์ราชบุตรอัญเชิญว่ากระหม่อมฉันเช่นกัน ทั้งหมดนี้ มันก็หมายความได้ว่า องค์ราชบุตรอัญเชิญกับนางข้าหลวงอัญชลี คือคนคนเดียวกัน
ไม่เสียแรง ที่จะเป็นลูกของหลวงชาติ แต่ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะรู้ ว่าเราอัญเชิญเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ไปถามพ่อเจ้าดู
พ่อหลวงชาติ
หากพ่อเจ้า ตอบว่าเราเป็นหญิง เราอัญเชิญจะแต่งงานด้วย แต่ถ้าพ่อจะบอกว่าเราเป็นชาย ถ้าเจ้ากลับมา เรา จะตัดหัวเจ้าเอง
ให้กลับไปบ้านนะ คุณเชียง
ฮะ
เราต้องกลับไปที่บ้าน แต่ว่าฉันมีวิธี จะพิสูจน์ยังไงว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญเป็นผู้หญิง
เออ
ฉันต้องแต่งงาน
ทำไมต้องแต่งงาน
ก็ถ้าหากว่า องค์ราชบุตรอัญเชิญน่ะเป็นผู้ชาย
เออ
รู้ว่าฉันจะแต่งงาน
อืม
องค์ราชบุตรต้องใช้ทหารไปตามตัวฉันกลับมารับโทษประหารชีวิตในเมืองแน่
เออ
ในฐานะผิดคำสัญญา
เออ
แต่ถ้าองค์ราชบุตรอัญเชิญเป็นผู้หญิง
อืม
นิสัยผู้หญิงอะเพื่อน
ทำไม
ถ้ารู้ว่าฉันจะต้องแต่งงาน ยังไงองค์ราชบุตรอัญเชิญน่ะต้องปราดมาถึงที่แน่นอน
เออ
เพราะฉะนั้นแกไปพิมพ์การ์ดแต่งงานเลย
ได้เลย
และเอาไปให้ลูกชิ้นทำยังไงก็ได้
ได้
ให้องค์ราชบุตรอัญเชิญรู้ให้ได้
แยกกัน
แล้วไปรอที่บ้านพ่อหลวงชาตินะ
เออ
อ้าวเฮ้ย ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง